อาหารตามฤดูกาลอีกแล้วจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้สู่เบิ่งคือเก่าล่ะจ้า ช่วงนี้ก็สิหน่อไม้ออกหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแกงหน่อไม้สู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ บ่มีคลิปลงก็ลงคลิปเฮ็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะ ก็ครัวก็สิครัวลูกทุ่งแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เฮ็ดแนวกินนำดินเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีครัวมีบ้านคือเพิ่นเนาะค่ะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าจ้า ครัวนี่ก็บ้านบ้านน้องบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ครัวอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ นี่ตำย่านางใส่กับข้าวเบื่อพี่น้อง มาตำเครื่องแกงค่ะ แกงกินซดร้อนร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ตำเครื่องนี่ลำไยสิใส่ เขาเอิ้นหยังเกาะ ผง ผงนัวแล้วก็กะปินำแหน่เด้อค่ะจักหน่อย ลำไยคิดว่าใส่กะปิเข้าไปแล้วมันนัวค่ะ มันกลมกล่อมเนาะค่ะ มันคือจั่งเพิ่มรสชาติให้กับแกงเรามันกลมกล่อม บางคนเพิ่นบ่มักค่ะกะปิ แต่ว่าก็ส่วนตัวก็มักใส่กะปิเนาะค่ะ แซ่บค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินเนาะค่ะ อันหน่อไม้ที่ได้มาก็เป็นหน่อไม้บ้านเราเนาะค่ะ บ่แม่นหน่อไม้ อั่น เลี้ยงเนาะค่ะ เป็นหน่อไม้พื้นบ้านค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหลาย ฝนตกบ่อย หน่อไม้ก็เริ่มป่งแซวเนาะค่ะ ก็พอได้แกงเนาะค่ะ ตำไปเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ อั่น ที่ใส่ในย่านางมันบ่ค่อยเข้มข้นเนาะค่ะ ลำไยมักแบบแกงหน่อไม้สิเข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะ ลำไยก็สิใส่ตำข้าวเบื่อเพิ่มไปอีกค่ะ ให้มันเวลากินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ มันต้วยติดกับข้าวเหนียวแม่นบ่คะ ผู้ใดมักคือกันบ่จ๊ะ ก็สิโขลกให้เพิ่นอันนี้แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ให้เพิ่นละเอียดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันจะได้เวลาไปแกงมันสิได้บ่เป็นเม็ดข้าวสารเนาะค่ะ จะได้น่ากินมากขึ้นเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็สิเอาไปใส่ในแกงหน่อไม้เราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แกงก็แกงเตาถ่านเดะ <coughs> โอ๊ยเนาะ หัดสองเทื่อสามเทื่อหัดบ่ได้พี่น้อง คาแต่นี่ล่ะขี้กะเทอคาคอเนาะ <laughs> นี่เห็นบ่เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ น้ำย่านางข้นอวยต้วยสีเขียวอมลึมเนาะค่ะ เนี่ยสิใส่ยอด อั่น ยอดข่าอ่อนค่ะ นี่ หักใส่เลยเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ข่าอ่อนออกหลายค่ะ แกงไปนำกัน ว้า แซ่บปานหยังค่ะ นี่ เว้าแล้วก็อยากเด้เนาะค่ะ ซดร้อนร้อนต้วยกับข้าวเหนียวคือสิเข้ากันเนาะค่ะ ปรุงก็ปรุงบ่ยากดอกค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ปลาแดกน้ำปลาผงชูรสส่ำนั้นเลยค่ะ อาหารบ้านนอกเราบ่มีเครื่องปรุงอิหยังมากมายเนาะค่ะ ขออภัยในครัวนะคะ ครัวอาจสิอันนี้แหน่จักหน่อย ครัวลูกทุ่งลูกทุ่งเรา <laughs> บางคนเพิ่นคือเฮ็ดครัวจั่งซี้เนาะค่ะ บ่ต้องดราม่าเด้อค่ะ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดสู่พี่สู่บ่ได้เฮ็ดขายเว้าง่ายง่ายเฮ็ดกินเองค่ะ นี่ก็สิบรรยากาศในทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ที่แล้วก็สิเอาผักลงค่ะ นี่หอมห่วยๆเสียดายบ่มีผักขะแยงเนาะค่ะ อืมบ่ได้ย่างลงทุ่งไปเบิ่งผักขะแยงว่ามีป่งหรือยังเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิเริ่มป่งแล้วค่ะ เพราะว่าฝนมันตกบ่อยเนาะค่ะ นี่อั่วตั่วดีแรงพี่น้อง เอาข้าวเหนียวมาจ้ำ บู๊ พู้นน่ะเฮ็ดอั่วตั่ว